เหลือ เหลือไม่กี่บาทมานะ นี่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ ร้อยเจ็ดเก้านะคะ หมอนหนุนสามใบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สวัสดีค่ะลูกค้าคะ แม่ค้าปักหมุดให้เรียบร้อยแม่ค้าปักตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าคะซื้อหมอนหนุนสองใบแถมฟรีหมอนข้างหนึ่งใบวันนี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ หมอนสองหมอนข้างหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ลูกค้าคะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ซื้อหมอนหนุนสองใบแถมฟรีหมอนข้างหนึ่งใบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ ลูกค้าคะใครได้ราคาไหนนะคะ ลูกค้าคะ แจ้งแม่ค้าด้วยนะคะ ลูกค้าคะวันนี้นะคะ หมอนสองหมอนข้างหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นนะ ลูกค้าคะบางท่านอาจจะได้นะคะ ถูกกว่าบางท่านอาจจะได้แพงกว่านิดนึงเนาะสองบาทสามบาทนะลูกค้าคะสวัสดีค่ะลูกค้าคะซื้อหมอนหนุนสองใบแถมฟรีหมอนข้างหนึ่งใบวันนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะลูกค้าคะหมอนหนุนไซส์หนาไซส์ใหญ่ขนาดมาตรฐานตัวนี้ไซส์สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วค่ะลูกค้าคะหมอนหนุนไซส์สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วค่ะลูกค้านะได้ไปสองใบค่ะตัวนี้ข้างในเป็นใยสังเคราะห์นะคะลูกค้าคะไม่ยุบไม่แฟบง่ายใช้งานได้นานนุ่มฟูนะคะลูกค้าคะตัวนี้นะคะใบหนาใบใหญ่ขนาดมาตรฐานไซส์สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วค่ะลูกค้าคะแถมหมอนข้างให้ไปนะคะหนึ่งใบหมอนข้างความยาวหนึ่งร้อยห้าคูณยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะลูกค้าคะลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ในตะกร้าซ้ายมือเลยนะคะกดเข้าไปคำว่าซื้อค่ะลูกค้าคะแล้วสามารถเลือกสีได้นะคะเลือกสีเลือกลายได้หมอนทุกสีทุกลายเป็นไซส์เดียวกันคือสิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วค่ะลูกค้าคะหมอนทุกสีทุกลายเป็นไซส์เดียวกันคือไซส์สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วค่ะที่โชว์อยู่ตอนนี้จะเป็นลายหัวใจแดงนะคะลูกค้าคะสีไม่ตกลายไม่ลอกพิมพ์ลายชัดนะคะสีไม่ตกลายไม่ลอกพิมพ์ลายชัดผ้าที่ใช้เป็นผ้าคอตตอนอย่างดีค่ะลูกค้าคะไซส์หนาไซส์ใหญ่ขนาดมาตรฐานสิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วนะคะลูกค้าคะหมอนหนุนสิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วค่ะ อืม นะคะสวัสดีค่ะสั่งวันนี้แม่ค้าส่งให้รอบวันพรุ่งนี้นะคะลูกค้าคะสั่งวันนี้ส่งให้รอบวันถัดไปเลยนะคะลูกค้าคะสีไม่ตกลายไม่ลอกพิมพ์ลายชัดไม่ยุบไม่แฟบง่ายนะคะลูกค้าคะโปรโมชั่นวันนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะลูกค้าคะราคาเหลือเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางข้างในเป็นใยสังเคราะห์นะคะลูกค้าคะจะได้ไปนะคะลูกค้าคะในหนึ่งชุดลูกค้าจะได้หมอนหนุนไปสองลูกใหญ่ๆเลยนะคะได้หมอนหนุนไปสองลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าคะ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะคุณลูกค้านะ ลูกค้าอยากดูสีไหนลายไหนสามารถคอมเมนต์ได้คุณลูกค้าอยากดูสีไหนลายไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะคะลูกค้าคะอ่ะที่โชว์อยู่หัวใจแดงค่ะลูกค้านะตัวนี้จะเป็นลายหัวใจแดงนะคะลูกค้าขาจะเป็นสีแดงสดใสเลยนะคะสีไม่ตกลายไม่ลอกพิมพ์ลายชัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะลูกค้าขาอ่ะใครไม่ทันลายตารางนะคะตัวนี้นะคะเป็นลายเข้าใหม่นะคะลูกค้าขาตัวนี้เป็นลายเข้าใหม่นะคะเป็นหมอนลายตารางนะคะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะอันนี้จะเป็นหมอนหนุนลายตารางนะคะไซส์ สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้า นิ้วค่ะนะคะไซส์ สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้า นิ้วนะคะลูกค้าขาเป็นหมอนใยสังเคราะห์แท้นะคะลูกค้าขาเป็นหมอนใยสังเคราะห์แท้ไซส์ สิบแปดคูณยี่สิบหก นิ้วนะคะลูกค้าขาโปรสองแถมหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทลูกค้าได้หมอนข้างแถมไปให้ฟรีอีกหนึ่งใบนะลูกค้าขาหมอนข้างความยาวหนึ่งร้อยห้าคูณยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะลูกค้าสีไม่ตกลายไม่ลอกพิมพ์ลายชัดผ้าที่ใช้เป็นผ้าคอตตอนอย่างดีนะคะลูกค้าคะตัวนี้ผ้าที่ใช้เป็นผ้าคอตตอนอย่างดีเลยนะคะลูกค้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะหมอนนุ่มๆแน่นๆเลยค่ะนุ่มฟูนะคะลูกค้าคะหมอนของทางร้านนุ่มฟูนะคะไม่แข็งนะคะลูกค้าขาไม่แข็งไม่ทำให้ปวดคอนะคะนี่เลยนะคะไซส์มาตรฐานค่ะ อ่ะใครชอบลายตารางลูกค้ากดรับเป็นลายตารางได้เลยนะคะลูกค้ารับเป็นลายตารางได้เลยหนึ่งแปดห้านะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะลูกค้าขา แพ็คใส่ถุงแบบนี้ให้ไปนะคะลูกค้าขาแพ็คใส่ถุงแพ็กเกจแบบนี้ให้ไปเลยนะคะลูกค้าคะเอาไปขายต่อมีกำไรค่ะลูกค้าขาซื้อเป็นของขวัญของฝากของจับฉลากได้เลยนะคะ ร้อยแปดห้านะคะได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งนะอ่ะตัวนี้ค่ะลูกค้าขาลายนี้เป็นลายน้องก๊อตจินะคะตัวนี้จะเป็นน้องก๊อตจินะคะลูกค้าขาหมอนทุกใบนะคะหมอนทุกใบทุกลายทุกสีไซส์เดียวกัน สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้า นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นลายน้องก๊อตจิค่ะลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นลายน้องก๊อตจินะคะลูกค้าขา สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้า นิ้วค่ะนะคะสีไม่ตกลายไม่ลอกพิมพ์ลายชัดค่ะนะคะสีไม่ตกลายไม่ลอกพิมพ์ลายชัดนะคะลูกค้าขาหมอนใยสังเคราะห์นะคะตัวนี้จะเป็นหมอนใยสังเคราะห์ค่ะลูกค้าคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะสามารถเก็บเงินปลายทางได้คุณลูกค้าสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งนะคะได้หมอนหนุนไปสองได้หมอนข้างหนึ่งนะคะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามฝากกดหัวใจให้แม่ค้าด้วยนะคะหมอนสองหมอนข้างหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะลูกค้าค่ะ อ่ะใครชอบลายก๊อตจินะคะลูกค้าขากดลายก๊อตจิได้เลยนะคะกดรับลายก๊อตจิได้เลยลูกค้าน้องน่ารักมากนะลูกค้าขาน้องน่ารักมากชุดนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะชุดที่โชว์อยู่ราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางด้วยนะคะคุณลูกค้าขา นี่เลยนะคะ detail น่ารักมากนะคะ ตัวนี้ detail น่ารักมากนะคะ ตัวพื้นจะเป็นสีครีมนะคะ ลูกค้าคะตัวพื้นของหมอนจะเป็นสีครีมนะคะ แล้วก็นะคะตัดด้วยน้องก๊อตจินะคะ ออกจะเป็นสีเขียวๆฟ้าๆหน่อยนะคะ ลูกค้าคะมีสตรอเบอรี่มีสายรุ้งมีดอกไม้นะคะ น่ารักมากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ลูกค้าชอบลายไหนสามารถกดเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าคะอยากได้ลายไหนลูกค้ากดสั่งซื้อได้เลยนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ซื้อหมอนหนุนสองใบแถมฟรีหมอนข้างหนึ่งใบนะคะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ คุณลูกค้าสามารถกดเลือกสั่งซื้อได้เลย ลูกค้าสามารถกดเลือกสั่งซื้อได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นลายน้องแบดแบดมารุ ต่อไปเป็นแบดแบดมารุค่ะ คุณลูกค้าขาแบดแบดมารุสิบแปดคูณยี่สิบหกนิ้วค่ะนะคะ หมอนหนุนไซส์สิบแปดคูณยี่สิบหกนิ้วค่ะ สกรีนลายแบบนี้เลยนะคะ ตัวลายนะคะ สีไม่ตกลายไม่ลอกนะ สามารถซักมือซักเครื่องได้นะคะ ตัวนี้สามารถซักมือซักเครื่องได้ค่ะ คุณลูกค้านะ น่ารักมากนะคะ ลูกค้าคะตัดดำตัดขาวสีไม่เปื้อนง่ายค่ะ ตัวนี้สีไม่เปื้อนง่ายนะคะ ลูกค้าคะแบดแบดมารุนะคะ ลูกค้าแบดแบดมารุ นี่เลยได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะหนึ่งแปดห้านะคะ ลูกค้าขาได้หมอนหนุนไปสองลูกเลยนะคะ ได้หมอนหนุนไปสองลูกนะคะ ได้หมอนข้างแถมให้ฟรีอีกหนึ่งลูก เซตนี้คุ้มๆหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ลูกค้าคะที่นะคะ ที่โรงงานที่โรงเรียนที่บริษัทนะคะ ลูกค้าคะ จะจับของขวัญปีใหม่แล้วลูกค้าเอาไปจับได้เลยค่ะ ราคาไม่เกินสองร้อยนะคะ ลูกค้าคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ตัวที่โชว์อยู่จะเรียกว่าลายแบดแบดมารุนะคะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ ถูกใจนะคะ ลูกค้าคะถูกใจเด็กๆ ถูกใจผู้ใหญ่ถูกใจวัยรุ่นเลยนะคะแบดแบดมารุนะ หมอนข้างไซส์สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วอ่ะหมอนข้างความยาวหนึ่งร้อยห้าคูณยี่สิบห้าเซนนะคะ ลูกค้าคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท คุณลูกค้าชอบลายแบดแบดมารุนะคะ กดรับได้เลยนะคะ ลูกค้าคะกดรับเป็นแบดแบดมารุได้เลยนะคะ อยากดูลายไหนคอมเมนต์ได้คุณลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากดูลายไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อ่ะดาวกลมค่ะ ตัวนี้เป็นน้องดาวกลมนะคะ ดาวกลมหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะ หมอนไซส์เดียวกันทั้งหมดคือ สิบแปดคูณยี่สิบหก นิ้วนะคะ ลูกค้าคะ หมอนนะคะ ลูกค้าไซส์ สิบแปดคูณยี่สิบหก นิ้วค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีช่วงเที่ยงๆนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ ได้หมอนหนุนสอง ได้หมอนข้างหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นใยสังเคราะห์นะคะ ลูกค้าขา ตัวนี้เป็นหมอนใยสังเคราะห์นะคะ ลูกค้าขา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าขา ราคาดีราคางามเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ส่งให้ฟรีมีปลายทางค่ะ นะคะอ่ะที่โชว์อยู่เป็นลายดาวกลมนะคะ เป็นดาวกลมค่ะ สีไม่ตกลายไม่ลอกพิมพ์ลายชัดตัวนี้น่ารักมากนะคะ ตัวพื้นจะเป็นพื้นสีกลมนะคะ ตัดด้วยดาวนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัดด้วยเฉดดาวสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าคะ ใครยังไม่ได้ของขวัญปีใหม่นะคะ ลูกค้าคะมาจัดกันได้เลยนะคะ ลูกค้าคะใครยังไม่ได้นะคะ ของขวัญปีใหม่ไปฝากญาติผู้ใหญ่นะคะ ลูกค้าคะแนะนำเลยลายนี้ค่ะ ลายดาวกลมนะคะ น้องดาวกลมเป็นลายยอดฮิตเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าจะได้หมอนหนุนไปสองใบ ได้หมอนข้างแถมให้อีกหนึ่งใบนะคะ ลูกค้าคะได้หมอนข้างเป็นของแถมให้อีกหนึ่งใบเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะนะคะ detail ของหมอนข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะ detail ของหมอนข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าขา นี่เลย สีไม่ตกนะ ลูกค้าขาสีไม่ตกลายไม่ลอกพิมพ์ลายชัด แล้วก็คลาสสิกเลยนะคะ ลูกค้าขาจะเป็นหมอนหนุนขาวนะคะ คลาสสิกเลยจะเป็นหมอนหนุนขาวค่ะ ไซส์เดียวกันนะคะ สิบแปดคูณยี่สิบหก นิ้วนะคะ หมอนหนุนไซส์ สิบแปดคูณยี่สิบหก นิ้วค่ะ ลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นหมอนหนุนขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมอนหนุนขาวนะคะ ไซส์ สิบแปดคูณยี่สิบหก นิ้วค่ะ นี่เลยนะคะ แพ็คไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาในถุงจะมีโลโก้ค่ะ ซื้อไปขายต่อก็มีกำไรนะคะ ลูกค้าคะซื้อเป็นของขวัญของฝากก็มีน้ำใจต่อกันนะคะ ร้อยแปดห้านะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท โอ้โห เสียวโทรศัพท์มากเลย สั่นดืดๆๆๆๆๆนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็แถมหมอนข้างให้อีกหนึ่งลูกนะคะ ลูกค้าคะสามลูกใหญ่ๆแบบนี้จ่ายแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ ลูกค้าคะลูกค้าจ่ายแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้น แบงค์แดงสองใบมีทอนนะคะ ลูกค้าคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ลูกค้าส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ อันนี้หมอนหนุนขาวนะคะ ลูกค้าหมอนหนุนขาวนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท หมอนทุกสีทุกลายนะคะ ลูกค้าขาไซส์เดียวกันทั้งหมดคือ สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้า นิ้วค่ะ ข้างในเป็นใยสังเคราะห์นะคะ ตัวหมอนข้างในเป็นใยสังเคราะห์นะคะ ลูกค้าขาไม่ระคายเคืองต่อผิวไม่ยุบไม่แฟบง่าย ตัวนี้ใช้งานได้นานค่ะ ลูกค้าขาตัวนี้ใช้งานได้นานได้รับสินค้าไปแล้วนะคะ ลูกค้าขา สามารถซักมือซักเครื่องได้ แนะนำนะคะ ลูกค้าขาถ้าจะซักเครื่องแนะนำนะคะ เป็นเครื่องปั่นนะคะ ยี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป อย่าลืมใช้ถุงถนอมผ้าด้วยนะจ๊ะ เพื่อป้องกันสินค้าฉีกขาดนะคะ หรือใครไม่สะดวกซักนะคะ จะสามารถใช้เลยก็ได้ แนะนำเอาไปผึ่งแดดสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าหมอนของทางร้านนะคะ เราจะบีบอัดใส่ไปในถุงกระสอบนะคะ ลูกค้าคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใยใยในหมอนนะคะ ลูกค้ามันจะหดตัวลง ลูกค้าต้องนำไปผึ่งแดดให้ใยมันฟื้นตัวนะคะ หนาแน่นนุ่มนะคะ ให้ใยมันฟื้นตัวหนาแน่นนุ่มเหมือนเดิมนะคะ หรือจะใช้เป็นวิธีนี้นะคะ ลูกค้าคะ หรือจะใช้เป็นวิธีตบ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 นะคะ ลูกค้าคะด้านซ้ายด้านขวานะคะ ให้ใยมันฟื้นตัวขึ้นนะคะ นี่เลยถ้าสมมุติว่าได้รับหมอนไปแล้วนะคะ ลูกค้าหรือใครมีหมอนอยู่ตอนนี้นะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ลูกค้าคะ ตบให้น้องนะคะ ลูกค้าใยกระจายตัว นะคะ ให้ใยกระจายตัวนะคะ ฟูขึ้นนะ ลูกค้าคะตบให้ครบทุกด้านนะคะ ลูกค้านะ ตบให้ครบทุกด้านเลย แล้วลูกค้าก็จะได้หมอนนะคะ ที่ฟูขึ้นเหมือนเดิม นะ ที่ฟูขึ้นเหมือนเดิมนะคะ น่าใช้นะคะ ลูกค้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทได้หมอนหนุนไปสองลูก ได้หมอนข้างแถมให้ฟรีอีกหนึ่งลูกค่ะ ลูกค้านะ หนึ่งแปดห้า ส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่ะ หมอนหนุนขาวนะคะ ลูกค้าหมอนหนุนขาวนะคะ ลูกค้าอยากได้สีไหน คอมเมนต์ได้ ลูกค้าอยากเห็นอยากดูลายไหน ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะโชว์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่ค้าขอไล่ลายเรื่อยๆ โชว์ให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับคำสั่งซื้อมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะ ขอบพระคุณสำหรับคำสั่งซื้อค่ะ อ่ะ ตัวนี้หมูชมพูค่ะ หมูชมพูหรือจะเรียกว่าเป็นน้องหมูข้าวโพดก็ได้นะคะ ลูกค้าคะให้ดูดีเทลนะคะ เป็นสีชมพูพาสเทลพาสเทลนะ คุณลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นสีชมพูพาสเทลพาสเทลค่ะ นะคะ สกรีนลายลงไปในเนื้อผ้าเลยนะคะ ซักได้นะคะ สีไม่ตกลายไม่ลอกค่ะ ลูกค้านะ ซักได้สีไม่ตกลายไม่ลอกค่ะ จะมีน้องหมูสีชมพูแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาตัดกับขอบดำนะ ลูกค้าตัดกับขอบดำนะคะ ลูกค้านุ่มนะคะ นุ่มๆเลยนะคะ หมอนของทางร้านไม่แข็งนะคะ ลูกค้าขาใครที่นอนหมอนแข็งไหมคะไม่แนะนำนะ นะคะ เพราะว่านุ่มๆนุ่มฟูเด้งนะคะ ลูกค้าขาหมอนของทางร้านนุ่มฟูเด้งแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ลูกค้าได้หมอนหนุนไปสองลูกค่ะ นะคะ ลูกค้าจะได้หมอนหนุนไปสองลูกแบบนี้เลยนะคะ นะคะ หมูข้าวโพดนะคะ ลูกค้าขาหรือจะเรียกว่าเป็นหมูชมพูนะคะ ลูกค้าหมูชมพูหมูข้าวโพดขอบพระคุณสำหรับคำสั่งซื้อลูกค้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะนะคะ ใครชอบลายน้องหมูชมพูกดรับได้อ่ากดรับน้องหมูชมพูได้เลยนะคะ ลูกค้านะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะนะคะ ได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งนะคะ ลูกค้านะ ได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งคุ้มค่ามากนะคะ แบงค์แดงสองใบมีทอนเด้อลูกค้าคะแบงค์แดงสองใบมีทอนลูกค้าคะถ้ารับน้องหมูชมพูกดสั่งซื้อเป็นน้องหมูชมพูได้เลยค่ะ นะคะตะกร้าที่โชว์อยู่ให้คุณลูกค้ากดเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยเลือกสีเลือกลายอย่าลืมเช็คที่อยู่ให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะ ลูกค้าขา ไม่เกิน สองถึงสาม วันก็จะได้รับพัสดุแล้วนะคะ ลูกค้าคะไม่เกิน สองถึงสาม วันคุณลูกค้าก็จะได้รับพัสดุแล้วนะคะ อ่ะต่อมาเป็นน้องคุโรมิม่วงนะคะ ตัวนี้คุโรมิม่วงไซส์สิบแปดคูณยี่สิบหกนิ้วค่ะ คุโรมิม่วงไซส์สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วนะคะ ลูกค้าคะไซส์สิบแปดคูณยี่สิบหกจุดห้านิ้วนะคะ ลูกค้าคะหนึ่งชุดได้หมอนหนุนสองนะคะ ลูกค้าคะในหนึ่งชุดนะคะ ลูกค้าจะได้หมอนหนุนไปสองใบค่ะ ลูกค้าจะได้หมอนหนุนไปสองใบนะคะ ได้หมอนข้างแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบ นะคะ ลูกค้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งฟรีมีปลายทางค่ะ น่ารักมากนะคะ ลูกค้าขาคุโรมิม่วงตัวนี้คุโรมิม่วงคุณลูกค้าขาซื้อไปแล้วไม่เสียใจแน่นอนนะคะ ซื้อไปแล้วไม่เสียใจแน่นอนค่ะ ลูกค้ามีแต่ซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำนะคะ ลูกค้าหนึ่งแปดห้าส่งให้ฟรีมีปลายทางค่ะ นะคะ ลูกค้าขาส่งฟรีมีปลายทางค่ะ น้องคุโรมิม่วงน่ารักมากๆเลยนะคะ มาจัดกันได้นะคะลายนี้ก็ขายดีมากๆนะ แล้วก็ลายนี้มาใหม่ค่ะลูกค้าค่ะเป็ดครีมนะคะตัวนี้ลายน้องเป็ดครีมเข้าใหม่นะคะลูกค้าขาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทได้หมอนหนุนไปสองลูกแบบนี้เลยนะคะได้หมอนหนุนไปสองลูกแบบนี้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะลูกค้าคะน้องเป็ดครีมนะคะลูกค้าเป็ดครีมหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทได้หมอนหนุนสองนะคะลูกค้าขา ได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างแถมให้อีกหนึ่งใบนะคะสามชุดนะคะสามใบคุ้มๆหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะคุณลูกค้าคะชอบลายนี้กดรับลายนี้ได้เลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้านะ แล้วก็นะคะสุดท้ายท้ายสุดนะคะลูกค้าคะน้องหมีลอตโต้นะคะน้องหมีสตรอเบอรี่นะคะลูกค้าหมีสตรอเบอรี่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทได้หมอนหนุนสองนะคะลูกค้าคะได้หมอนหนุนไปสองลูกเลยค่ะนะคะสำหรับน้องหมีสตรอเบอรี่นะคะลูกค้าคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทร้านส่งให้ฟรีนะคะลูกค้าคะร้านส่งให้ฟรีคุณลูกค้าอย่าลืมเก็บคูปองด้วยนะลูกค้าอย่าลืมเก็บคูปองค่าส่งด้วยนะลูกค้าคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะซื้อหมอนหนุนสองใบแถมฟรีหมอนข้างหนึ่งใบวันนี้เอาไปเลยราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทลูกค้าขาราคาคือถูกมากนะคะคือคุ้มค่าคุ้มราคาเลยวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งแปดห้าได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างไปหนึ่งนะคะ ได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งค่ะ คุ้มมากนะคะคุ้มมากคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะลูกค้าคะหมอนหนุนไซส์ใหญ่มาตรฐานนะคะหมอนหนุนไซส์ใหญ่มาตรฐานเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะอยากดูสินค้าลายไหนตัวไหนคอมเมนต์ได้นะคะอยากดูสินค้าลายไหนตัวไหนคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวแม่ค้าโชว์ให้ดูเดี๋ยวแม่ค้าโชว์ให้ดูนะคะ สั่งวันนี้ส่งให้รอบวันพรุ่งนี้นะคะลูกค้าคะสินค้าทุกรายการสั่งวันนี้แม่ค้าส่งให้รอบวันพรุ่งนี้นะคะลูกค้าคะไม่เกิน สองถึงสาม วันคุณลูกค้าจะได้รับพัสดุนะไม่เกิน สองถึงสาม วันลูกค้าจะได้รับพัสดุนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทคุโรมิม่วงนะคะคุโรมิม่วงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะหนึ่งแปดห้าลายคุโรมิม่วงนะคะ ตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดอยู่ได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งนะลูกค้าคะตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดอยู่นะคะในหนึ่งชุดลูกค้าจะได้หมอนหนุนสองใบได้หมอนข้างหนึ่งใบนะคะลูกค้าคะขอบพระคุณสำหรับคำสั่งซื้อค่ะสั่งแล้วนะคะแม่ค้าส่งให้รอบวันพรุ่งนี้นะคะรอประมาณ สองถึงสาม วันคุณลูกค้าจะได้รับพัสดุนะคะหากพื้นที่ไหนล่าช้าก็จะไม่เกินห้าวันนะคะบางพื้นที่ของอาจจะเยอะนะคะหรือฝนตกน้ำท่วมอย่างนี้ค่ะอาจจะล่าช้าหน่อยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะลูกค้าคะ หนึ่งแปดห้าหมอนนะคะ ลูกค้าขาไซส์ใหญ่มาตรฐานนะคะ หนานุ่มนะคะ หมอนของทางร้านไม่แข็งนะคะ นุ่มๆเลย นุ่มๆเลยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ลูกค้าขาถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบหมอนของทางร้านคุณลูกค้ากดรับได้เลย น้องอ่านเบิ่งอย่าง นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกค้าขาได้ไปลูกใหญ่ๆแพ็คใส่ถุงแบบนี้ให้เลยนะคะ ลูกค้านะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ซื้อหมอนสองแถมหมอนข้างหนึ่งนะคะ ลูกค้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งให้ฟรีและมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะ สั่งได้เลย สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งแปดห้าได้หมอนสองได้หมอนข้างหนึ่งนะคะหนึ่งแปดห้าได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าคะชอบนะคะ สีไหนลายไหนกดเลือกได้เลย คุณลูกค้าคะชอบสีไหนลายไหนกดเลือกดูได้ในตะกร้าเลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทได้หมอนหนุนสองได้หมอนข้างหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ลูกค้าคะถ้าท่านใดนะคะ ลูกค้าอ่ะสั่งซื้อแล้วขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะแม่ค้าขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ ลูกค้าคะถ้าท่านใดไม่ทันนะคะไม่ทันไลฟ์นี้ลูกค้าสามารถกดดูหน้าโปรไฟล์ได้นะกดเลือกดูหน้าโปรไฟล์ได้นะคะ หรือลูกค้าจะเพิ่มสินค้าในตะกร้าไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าขาไม่ซื้อไม่เป็นไรฝากกดติดตามไว้ก่อนก็ได้นะคะ ลูกค้าขาฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าหมอนราคาส่งตรงจากโรงงานนะคะ หมอนใยสังเคราะห์แท้ไซส์ สิบแปดคูณยี่สิบหก นิ้ว ส่วนหมอนข้างความยาว หนึ่งร้อยห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าคะ ถ้าลูกค้าชอบสินค้าของทางร้าน หรือวันนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ กดเพิ่มในตะกร้าไว้ก่อนได้นะคะ ลูกค้าคะ กดเพิ่มในตะกร้าไว้ก่อนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทได้หมอนสองหมอนข้างหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาเก็บได้เลยนะจ๊ะ มาเก็บได้เลย ฉันเป็นคนซ้าย เธอเป็นคนเก็บ
ลงไวแท้
มัน